สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้โซนครับ มื้อนี้พ่อน้องคุน พามากินส้มครับ กินส้มก็เป็นสตรอว์เบอรี่นะครับเนาะ พามากินซุมพ่อแม่พี่น้องครับเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้เป็น เขานะครับเนาะ มากินส้มครับ เป็นเมนู กินเล่นง่ายๆครับ มาครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มที่ได้มานะครับ ได้มากับเพิ่นนี่แหละ ได้มากับไอ้ ของแม่ค้าเพิ่นเฮ็ดมานะครับ เป็นน้ำจิ้มบ๊วยครับ อันนี้ของพ่อน้องคุนครับ เป็นน้ำจิ้มน้ำตาล เกลือ ผงชูรส แล้วก็ตำพริก สดใส่จักหน่อยครับเนาะ มาครับ มากินมาแซ่บกับพ่อน้องคุนครับ ก่อนกินพ่อน้องคุนก็ ขอบคุณครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้โซนครับ ที่เข้ามารับชมพ่อน้องคุนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อน้องคุนคือเก่าครับ แล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อน้องคุนเนาะครับเนาะ มาครับ บ่ได้กินส้ม โดนแล้วครับพ่อน้องคุนบ่ได้เคยเฮ็ดคลิปกินส้มจักเทื่อนะครับเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็ไปพ้อสตรอว์เบอรี่แดงๆฉ่ำๆลูกใหญ่ๆครับ นี่ครับ ก็เลยเอามากิน ซุม พ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ มาครับมาครับ มากินกับพ่อน้องคุนเลยครับ ครับ อื้อหือ ฉ่ำๆพี่น้อง น้ำจิ้มบ๊วยก็แล้วกัน หวานพี่น้อง หวานอมเปรี้ยวเนาะ สตรอว์เบอรี่นั่นแหละครับ <laughs> ไปกินดูกันสิรู้นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มพ่อน้องคุนครับ อันนี้ก็มีรสชาติเผ็ดแน่นอนเนาะ น้ำจิ้มออกแบบ เมนูอันนี้ก็ไอ้หมากอันนี้อย่าเฮ็ดน้ำจิ้มที่แบบ เข้มเด่นหลายนะครับเนาะ มันสิเสียรสชาติครับพี่น้อง ตีเข้าไปเห็นน้ำแตกๆครับพี่น้อง มา หวานๆฉ่ำๆพี่น้อง แซ่บคนละแบบครับ เพิ่นเฮ็ดมาก็ไปกันได้อีหลีนะพี่น้องเนาะ น้ำจิ้มบ๊วยครับ อื้อหือ ฉ่ำๆ พี่น้อง แซ่บพี่น้องนะ ผสมกันเบิ่ง <laughs> ครับ เข้าท่าครับ บรรยากาศก็แดดบ่ออกครับพี่น้อง เอาๆ คือฝนสิตกครับ ฟ้ามืดๆ ข้างหลังนะ บ่ายๆ เลยครับ เวลานี้เป็นประมาณบ่าย 2 โมงครับ บ่าย 2 นะครับเนาะ แดดบ่ออกครับ อื้อหือ จริง พ่อน้องคุนก็กินส้มบ่เก่งครับพี่น้อง กินแซ่บอยู่ครับ แต่กินได้บ่หลายเนาะ กินส้มเนาะ <laughs> แต่บ่รู้ว่ากินอันนี้หลายๆ สิเป็นจั่งใดครับ <laughs> มื้อนี้ฮู้ผลครับ พ่อน้องคุนกินนี่รสเนี่ย ฟ้าฮ้อง ตก น่าจะตกแถวใดรู้นะครับ อื้อหือ แซ่บพี่น้อง เอานะ ฟ้าฮ้องพี่น้อง ช่วงนี้หน้าสตรอว์เบอรี่มันหลายเนาะพี่น้อง